สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มเคมีเคใจ วันนี้จะมาทดลองวิทยาศาสตร์เรื่องโคมไฟลาวาค่ะ ไปดูกันเลย
ค่ะ ขั้นตอนแรกเรามาเตรียมอุปกรณ์กันเลยนะคะ อุปกรณ์เราก็จะมีเบเกอร์นะคะ แล้วก็เป็นน้ำเปล่าค่ะ แล้วก็เป็นน้ำส้มสายชูค่ะ แล้วก็เบกกิ้งโซดาค่ะ แล้วก็น้ำมันพืช แล้วก็สีผสมอาหารค่ะ
ค่ะ อย่างแรกเราก็มาเทสีผสมอาหารก่อนนะ
แล้วก็คนให้เข้ากัน เบเกอร์มาค่ะ แล้วก็น้ำมัน แล้วก็หยดสีลงไป แล้วก็ใส่เบกกิ้งโซดา1ช้อน ไฟฉายมาส่องได้เลย
ครับจากการทดลองพบว่าน้ำกับน้ำมันแยกชั้นกันอยู่อย่างชัดเจน ซึ่งน้ำมันมีความหนาแน่นต่ำกว่าน้ำทำให้เบากว่าและลอยตัวขึ้นมาเหนือน้ำการที่น้ำกับน้ำมันไม่สามารถผสมกันได้นั้นเพราะแรงดึงดูดระหว่างโมเลกุลต่างกันและการที่ของเหลวทั้งสองชนิดจะผสมกันได้ต้องมีคุณสมบัติที่เหมือนกันเช่นน้ำและสีผสมอาหารและเมื่อเราใส่เบกกิ้งโซดาลงไปจะเกิดการละลายน้ำและทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ทำให้สีจากด้านล่างลอยตัวขึ้นไปเป็นหยดน้ำสีขึ้นไป จนเมื่อฟองอากาศสีลอยตัวขึ้นไปบนสุดฟองอากาศสีก็จะแตกตัวแล้วก็จะตกลงด้านล่างด้วยความที่ความหนาแน่นของน้ำมากกว่าน้ำมันเราจึงเห็นเป็นการเคลื่อนที่ที่เกิดขึ้นจนกว่าจะหมดปฏิกิริยาของเบกกิ้งโซดาครับ